I'm gonna pop some tags Only got $20 in my pocket I'm huntin' g looking for a comma This is fucking awesome I'm gonna pop some tags Only got $20 in my pocket I'm huntin' g looking for a comma This is fucking awesome สวัสดีครับผมเต้ยแจกอดนะครับในคลิปนี้ก็คลิปที่2นะครับเกม e ASS IN CHEAT เดี๋ยวปะคู่เดี๋ยวผมขอปรับเสียงนิดนึงเ <Ooh. S 1> สียงตรงนี้ม <the> ั้งไ,ไม่ใช, oh. ไใช่ไม่ใช่ไม่ใช <Ooh. S 1> ่เดลล่านี่เจอแล้วโอเคทักสามพอน่าจะโอเคกว่าโอเคเรียบร้อยก็จากภารกิจแรกนะครับที่เราไปทำภารกิจ oh. ในโรงละครนะ ไปฆ่ารอบสังหาวโลกาแล้วก็ขึ้นเรือหนอีมานะครับเราจอดเดินทางไปที่ไหนก็ไม่รู้อ๋อ,อเดินทางไปที่บอส,บอสตันนะครับล่าสุดที่ผมจำได้ก็ขอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเล่นด้นสดเลยนะคือว่าผมไม่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะภาคภาคเนี้ยตอนเนี้ยผมเล่นแค่ตอนฉากแรกวลคครแค่นั้นเอง ก่อนหน้านี้แต่หลายตอนนี้ไปผมก็ไม่เคยได้เล่นแล้วนะต้องมามั่วๆกันไปพร้อมๆกันนะครับมันก็ไม่ยากนะเกมนี้แค่เดินตามจุดที่มันบอกนะครับชิบหายแล้วใส่มีเรื่องครับแม่ตั้งกงุสามคนอย่างนี้ ดูตรงแล้วครับตรงไหนจะมีเรื่องครับวันนี้คนมายืนมุงกันแล้วอยากจะดูมวยครับหน้ามึงโกงจริงเลย

E แล้วก็ Attack okay. โอเ<ผ>คปุ่มรูปเฟืองเปปุ่มให้กัปุ่มตัว E นะครับอันนี้เราทำอะไรไเรียบร้อยหักคอซะาแน่แน่แน่แดงล้มนี้รเราอีอีแล อีแล้วก็ไปบาร์ <S <S เรียบร้อยครับแย่งมีดครับยังอาวุธกับตันมาแล้วครับเนี่ยไอ้นาลิงกับตันก็พูดมาว,าว่าไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีเรื่องในบนเรือนะครับ เรียบร้อยแ,แค่นี้ก็ผวาแล้วเถ้าทีพี่เข้มไปหน่อยน้องต่อไปครับสีฟ้าคือให <S <s então, ้เดินตามไปนะครับน totally ้ำทะเลให้น้อง I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, hey, I'm why, the hey, why? Of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Think. But let me be clear: should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. I have understood. Thank you, Prince. Excellent. Ah, this is my father, Prince. But we must play the role of our son. Good day. On the first stage of this game, we will play the role of our father first, and then. ตอนกลางๆก,ก,กลางจะให้เล่นตัวลูกนะครับกลางๆถึงตอนจบเลยดีให้เราบอกให้เราลงมาข้าไล่างอีกแล้วเต,นตนินอาารทนบอกครับอ๋อเขาโตเขียนหนังสือ เอกนี่เป็นนักนักผจญภัยเลยเนี่ยเดินทางไปที่ไหนก็จดบันทึกเอาไว้ครับเพเอกนี่เป็นนักเขียนคนหนึ่งเลยจดบันทึกเรื่องราวเอาไว้วันที่18นะครับบนแอตแลนติกโอเชียนนะครับ ล่องเรือมาที่นี่แล้วอะไรกับตันเดินผ่านมาเห็นละมิสเตอร์เคนเวย์จะขอตังคูรีบเก็บไปก่อนกำสันแน่นเลยเโอเค มก็จะรีบเน้นทำภารกิจให้ไวที่สุดนะครับจะไม่ค่อยเล่นพวกภารกิจย่อยทั่วไปนะครับจะเล่นภารกิจหลักเป็นหลักไว้ก่อนเหมือนให้เราไปทำอาหารบางอย่างใช่หรือเปล่า I <laughs> die. A doctor, if you have a moment. Oh, you doctor. Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain. Or the you sound just like James. Like I told him.

I hoping questions. I figured was answer as some much, here. you could not but วันนี้เสียงก็เป็นเสียงหัวแปลกหน่อยเพราะว่าผมไม่สบายนะครับแต่ก็อยากอัดคลิปให้ดูวันนี้ผมอยากเล่นเกมนี้นั่นแหละก็เลยอัดถือว่ถือโอกาสอัดคลิปไปเลยทีเดียวคอมมิชชั่นที่สองนะครับเทปหนึ่งตอนหนึ่งภารกิจนะครับ Ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they have little love for the captain. Mills has been trying <laughs> to zombie, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Me lodge hai up. Evening, sir. Galati, <laughs> How are things? Calm and quiet. Just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit. Stretch my legs. That's all. Say care where you tread. deck hides all manner of danger in the dark. What was that? นั่นอะไรถังระเบิดใครเขาทิ้งถังวะเหมือนจะให้เราไปแถวแถวหน้าเรือเหรอให้เราดูอ๋อเจอแล้วปึ๊บ สายตาพิเศษของพระเอกนะครับ Eagle e y มีคนทิ้งถังจากตรงนี้นะครับ <Cur ious. S 1> พูดกับตัวเอง <Most curious. S 1> เออดีเสร็จแล้วก็มาให้โต๊ะนั่งเก้าอี้เขียนหนังสือต่อ จดเรื่องราวนะครับที่พบเจอแต่ละวันสามที่สามวันนะครับบนโอแอตติกโอเชียนนะครับบนคาบสมุทรแอตแลนติก Atlantic นะครับคาบสมุทร Use each night, it's the same. I scout one area and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Go shoot! the other hang up. Why are they doing this? here as I can tell. The barrels serve as markers, they're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it. Ship sighted aft, she's making ready to fire. Beat to quarters, men ready. Brace! Everybody down! Oh, don't put that a warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead. Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks! Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon, to wage war at sea. I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Secure the hatch! Hey, Tim. Have you been topside? A ship's appeared in means to board us. I don't think there's a sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does seem... Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah, oh. so that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. You sure this is how you want to play it? Hey, Doctor. เรียบร้อยได้อาวุธแล้วไม่รู้ซะแล้วว่ากูโหดขนาดไหน I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills is there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny. Only him. What do they want? Me. Then they can have you. Is that so? They'll catch us anyway. There's nothing to be done. <laughs> I can I can something. You wish us to sail into the storm. right. แล้วแต่ครับย่งไงก็ได้วันนั้นยอมพระเอกอย่างเดียวพระอกคูนเดียวเลยครับโอ้ยฝนตกพายุเข้าครับตอนนี้วันต่อมานะครับฝนตกพายุเข้า กัปตันเรือบอกว่าใบสำเขาเรืเอไม่ยองกลางการให้ครับมิเรื่องยากครับโอ้โหคืนยาเข้ามาแล้วตัดอโอ้โหนี่ก็จะเฟลไม่เฟลนะครับไปวิ่งไปวิ่งไป กูดึงกันใหญ่เลยกูดึงอยู่คนเดียวแล้รับเชือกขาดเราก็ต้องช่วยเต็มที่ครับ จะให้เรือไปต่อนะครับไปไปตำเขาเรือไม่ออกกางครับมันต้องขึ้นไปการให้มันนะครับมันติดอะไรอยู่ไม่รู้บอกว่าพระเอกปีนได้พิュลมากครับเอ้ยเดินเลื่อนเรื่อนโอเคเรียบร้อย ติดเที่ยงอยู่อ๋อพระบัตรเก็บไว้อยู่จบแล้วเข้าการเข้าแล้วลบเกมนี่หว่าไอ้คนนี้ใช่ปะ่ะ <Help! S 1> ช่วยเกมด่วนเฮลมีเกมบอกเฮลมีเรามาแล้วครับ มามเฮลเจมครับเรียบร้อยไหมปึ๊บเรียบร้อยอ้าวเลือเเลือค่าศึกคงเคงครับเลือค่าจะคงเคงใหญ่เลยเรียบร้อยครับโลล้มครับเลือล่มโอ้โหโดนฝนเมื่อกี้เป็นหวัดเลยนะครับตอรุยฝนมากเกินไป วันที่7-2นะครับบนเรือนะครับคนที่อยู่บนเรือต้องอดทนมากเลยเนี่ยมีพื้นที่เดินอยู่แค่นี้ใช้เวลา2อเดือนแล้วเนี่ยสเดือนแล้วกว่าแล้วยังไม่ลงจากเรือเลย สำคัญที่สุดบนเรือก็ต้องมีหมอกับพ่อครัวสองอย่างที่สำคัญที่สุดผมตายจะไม่สบายกันผมก็ไม่สบายแล้วตอนนี้พุ้นัดเลยโดนฝนเมื่อกี้มาคุยกับตันครับ i see no land only this interminable fog the gulls tell us all we need to know climb into the crow's nest and you'll see <coughs> บนเสาประดงเรือครับปีนขึ้นไปถึงไหนถึงกันครับ,บเรียบร้อยขึ้นมาบนเสาประดงเรือแล้วยูบิซซฟบพิเซน ให้เสียงภาษาไทยโดยเตอร์แจ็คก็ตนะครับอันนี้ก็เป็นฉากเริ่มมาแล้วครับโอ้โหร้อเจ็ดาคะแนนเต็มครับจบไปอีกหนึ่งมิชชั่นนะครับโอเคสำหรับ คลิปที่2นี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วกันครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปที่3นะครับมิชชั่นที่สจริงๆมันก็ไม่เชิงมิชชั่นรอกครับเพราะว่ามาเป็นมิชชั่น1น,นี่มันก็ยังไม่จบเนื้อเรื่องเลยแต่ผมก็มันก็เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับก็เอาเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเนื้อที่คลิปมันจะนานเกินไปจะอัโหลดนานเดี๋ยวท่าผู้ชมจะรอนานนะครับก็ยังไงคลิปนี้มาถึงมาถึงที่มาถึงฝั่งแล้วที่บอสตันนะครับปีหนึ่งเจดห้าสี่นะครับ มาต่อในเรื่องขั้นที่2นะครับเดี๋ยวในในเทปหน้านะครับในเรื่องที่2เราจะมาต่อการให้ดูนะครับและคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ Looking for a drama, this is fucking awesome.